โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มเมอร์ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนนะครับไต่แรงต้นซีซั่นยังไงนะครับให้ขึ้นแรงแดงภายใน 1 วันนะฮะความจริงก็ไม่ 1 วันหรอกครับประมาณ 12 ชั่วโมงถึง 14 ชั่วโมงประมาณนี้นะฮะก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้ครับเพื่อนๆสามารถให้กำลังใจผมได้ง่ายเลยครับเพียงเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในคลิปนี้นะถ้าใครกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะฮะเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่นะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางการเติมเกมที่ได้เพชรหรือว่าคูปองคุ้มๆนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับเพจ ChiliPay ครับไม่ว่าเพื่อนจะเติมเกม RoV Free Fire League of Legends หรือว่าเกมอื่นอีกมากมายครับผมเพจ ChiliPay คือมีหมดเลยนะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับจะ add ID Line ไป @935kfudf หรือว่าจะเป็นลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับต้องบอกเลยนะครับเพจ ChiliPay ครับไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน 100% ครับผมไปดูคลิปกันต่อเลยตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงแนะนำ skill ตัวละครที่เราควรเอาไปนะฮะจะมีอะไรบ้างไปดูกันครับผมอันแรกนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวแม็กซิมจอมกินแหลกครับผมลดระยะเวลาในการใช้เห็ดกินยา 40% นะครับรวมไปถึงการอัพก่อนหรือว่าอ่านวงแต่ก่อนเนี่ยเราไม่เอาแม็กซิมไปนะครับพันยาประมาณ4วิแต่ถ้าเอาแม็กซิมไปนะครับพันยาประมาณ2วิคือเสร็จนะคือไวโคตรๆนะครับควรจะเอาไปนะฮะ skill ต่อไปครับก็คือเจ้าตัวเคลลี่ร่าง 2 นั่นเองครับผมก็จะวิ่งเร็ว 6% นะครับผมแล้วก็มี skill ติดตัวก็คือถ้าเคลลี่วิ่งไป4วินะครับ damage นัดแรกที่โดนศัตรูนะฮะ damage จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็น skill ติดตัวที่โคตรจะดีครับผมสำหรับเคลลี่ร่าง 2 นะฮะ skill ต่อไปครับผมขาดไม่ได้แน่นั่งครับผมเฮ้ยไม่ใช่นะครับแน่นอนนะครับก็คือเจ้าตัวโคราโน่ครับโคราโน่เนี่ยมันเก่ง3ระยะนะครับระยะไกลระยะกลางแล้วก็ระยะบูฮะซึ่งจุดเด่นของโคโรโน่เลยนะครับก็คือมี barrier ป้องกันในช่วงต้นเกมฮะเช่นเราลงต้นเกมแบบโล่งๆนะครับไม่มี ice wall แต่มีโคโรโน่เราก็อุ่นใจใช่ปะเพราะว่ามีที่ป้องกันให้เรานะฮะและก็สามารถยืนสวนกับศัตรูแบบโล่งๆได้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อดีครับผมหรือถ้าใครไม่มีโคโรโน่นะครับอาจจะใช้เป็นลิงก็ได้แต่ข้อเสียของลิงมันจะเยอะกว่าโคโน่นิดนึงฮะเช่นเราโดนเขายิงสะกิดพุ่มหญ้านะครับเราก็คืนร่างกายเป็นคนแล้วใช่ไหมครับและข้อเสียลิงอีกอย่างหนึ่งเลยครับคือไม่สามารถเล่นนอกหมอกได้แบบโคโน่ฮะซึ่งถ้าลิงไปเล่นนอกหมอกครับต้องบอกเลยว่าลิงมันจะคืนร่างแบบอัตโนมัติเลยครับคือ skill มันจะไม่มีผลอะไรเลยครับคือสมมุติว่าเราอยู่นอกหมอกนะแล้วไปกดแบบว่ากดลิงมาปุ๊บนะครับเราก็จะคืนร่างเป็นคนครับเพราะว่าหมอกมันทำพิษกับเรานั่นเองเนี่ยดังนั้นนะครับถ้าใครไม่มีโคโรโน่ก็ควรจะต้องพิจารณาดีๆครับว่าควรจะเติมหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าเติมมาแล้วคุ้มไหมผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มโคตรๆครับมันไต่แรงได้แบบสบายจริงๆนะ skill ต่อไปครับผมจะเอาเป็นบูชิโดะไปครับหรือว่าเป็นเจ้าตัวฮายาโตะนั่นเองซึ่งถ้าศัตรูยิงเรามาครับยิ่งเราเลือดลดเรายิ่งเจาะเกราะแรงขึ้นนั่นเองฮะทำไมผมต้องเอาบูชิโดะมาแต่ก่อนผมอาจจะใช้เป็นเจ้าตัวโคโน่เอ้ยไม่ใช่โคโน่นี่โมโคนะครับหรือว่าจะเป็นลอร่าเกี่ยวกับ scope นะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทำไมถึงต้องเอาบูชิโดะไปนะครับเพราะว่าบูชิโดะเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนที่ผมนั่งแคมป์นะมันได้ปะทะกับศัตรูระยะประชิดครับซึ่งถ้าเราโดนศัตรูเปิดระยะประชิดนะอย่างน้อยครับเขาเปิดเรามาแล้วเราสวนเขากลับ2เม็ดเขาอาจจะแตกได้ก็ได้ครับผมประมาณนั้นเลยผมเลยคิดว่าผมไม่ค่อยได้เล่นระยะไกลกับเจ้าตัวลอร่าหรือว่าโมโคแบบแต่ก่อนแล้วนะก็อาจจะแบบเอาเป็นบูชิโดมาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะรอบุกท้ายวงอย่างเดียวนะ ก็สำหรับการแนะนำตัวละคร skill ก็มีเท่านี้เลยครับผมเดี๋ยวไปดูไอเทมเสริมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมเสริมที่เราควรเอาไปกันนะคะอันแรกครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวตาร่าสังหารแน่นอนครับผมเช่นถ้าเราฆ่าศัตรูคิวแรกอะของที่มันจะออกมาจากตาร่าสังหารดีๆนะครับผมบอกได้เลยครับว่าคุ้มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นก่อปืนโกงๆหรือว่าจะเป็นหมวกระเบิด ice wall นะฮะแต่ถ้าเกมไหนดวงซวยนิดนึงนะครับก็อาจจะแบบว่า drop ของไม่ดีสักเท่าไหร่นะก็แล้วแต่เกมนะครับผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่องตรวจจับครับให้เรารู้ตำแหน่งศัตรูที่ลงระยะใกล้ๆเมืองเรานะครับว่ามีกี่คนครับถ้าเยอะเราอาจจะเบี่ยงออกไปเล่นเมืองอื่นก่อนก็ได้นะแต่ถ้ามีน้อยเราอาจจะมั่นใจแบบว่าโดดลงโซโล่นะครับมีประมาณ 2-3 คนเราอาจจะมั่นใจว่าเอ้ย 2-3 คนนี้ผมสู้ได้ว่ะเราอาจจะลงงัดก็ได้นะครับเพราะว่าคนน้อยนั่นเองนะฮะในโหมดโซโล่นะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการเดินเกมกันครับผมไปกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมว่าผมก็อยู่ในเกาะสวรรค์มาอีกเช่นเคยนะครับสู้อย่างมีสไตล์นะครับผมก็บอกได้เลยนะครับว่าอาชีพทีไรเจอด่านนี้ตลอดครับไม่รู้เป็นอะไรนะคนวนเครื่องตอนนี้ก็ประมาณ 48 คนนะครับก็ถือว่าแน่นอยู่นะครับกดแรงต้นซีซั่นรับรองครับว่าตึงแน่นอนครับคนจะโดดต้นเครื่องท้ายเครื่องคือน้อยจริงๆนะครับทุกคนฮะบอกไว้เลยนะ โอเคเกมนี้เนี่ยเราจะไม่โดดต้นเครื่องนะครับเพราะว่าคนน่าจะลงเยอะครับแล้วก็ฝั่งลงสีวิทยาลัยกับหอดูดาวเนี่ยผมจะไม่โดดนะผมดูจากทรงแล้วคนน่าจะโดดเยอะครับผมเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเส้นเครื่องบินมากเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะฉีกไปลงทางด้านของท่าตกปลาแล้วกันเนาะคนน่าจะลงน้อยนะครับฝั่งลงเก็บเครื่องบินนู่นแหละ โหคนแน่นเครื่องมากนะฮะจะท้ายเครื่องแล้วนะครับคนยังเหลือ18 17เลยนะ คือแน่นจริงๆนะครับทุกคนครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะโดดให้มันถึงคอนเทนเนอร์ฟ้าแล้วก็รีบเข้าไปฟาร์มตรงท่าตกปลานะครับ โอเคใกล้ถึงแล้วไปครับผม let's go ตอนนี้ก็ถือว่าคนเหลือน้อยอยู่นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าคนจะลงกับเรากี่คนนะ2 คนครับน่าจะมีแค่2 คนแหละไม่เยอะหรอก โอ้โหไม่น่าจะ2เลยครับน่าจะ4 คนแล้วดูจากทรงถ้ารวมเราก็น่าจะเป็น5ถ้าหลีกเลี่ยงการปะทะต้นเกมได้ให้หลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเราก็ต้องเล่นนะฮะการเล่นเราอย่าไปโลกอย่าไปลนนะครับคือเล่นสุดๆเลยลบก็ลบช่างมันนะฮะ ถ้าเราแบบมั่นใจในตัวเองนะเราก็จะไม่ลบนะฮะเหมือนจะมีคนตามหลังผมมานะคนนึงนะครับ แต่เขาอยู่ไหนเอ่ยยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมหาปืนเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเขาลงนะ ดูก่อนนะครับว่าเขาอยู่ไหน เฮ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้วนี่ไงพ่อหนุ่มเซี่ยงไฮ้มาดิเพื่อนเอาโดนหัวไป1 เม็ดเรียบร้อยโจ๊กเกอร์กลายเป็นโจ๊กหมูทันที เดี๋ยวผมไปเก็บตาล่าก่อนนะฮะคนนี้ตายไป1ครับเดินมาแบบนี้ก็เสร็จดีครับด้านหน้ามีคนบวกกันนะครับต้องรีบเก็บตาล่าแล้วก็รีบออกครับเพื่อไปหาฟาร์มฮะบอกได้เลยว่าท่าตกปลาของเรามันเดือดแน่นอน เดือดจัดๆเดี๋ยวผมไม่ฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวผมจะฟาร์มแบบลายตรงนะครับแล้วก็รีบเดินเข้าท่าตกปลานะเพื่อไปหาที่แคมป์นะเราจะเน้นเก็บยาให้เยอะที่สุดนะครับบอกไว้เลยนะครับเพราะว่าเราจะเล่นนอกหมอกอยู่นะครับประมาณวงแรกกับวง2นะครับประมาณนี้ครับไม่เยอะแต่มันจะเป็นเทคนิคการไต่แรงต้นซีซั่นนะครับผมต้นซีซั่นเนี่ยถ้าลายเครื่องบินมาแบบนี้นะผมบอกเลยถ้าเพื่อนๆโดดห่างไกลจากคนได้เพื่อนๆจะแบบดวงดีมากเพราะว่าคนมันจะลดไวนะเพราะว่าคนจะชอบไปออกันตรงวิทยาลัยกับโรงสีนะดูจากลายเส้นเครื่องบินแล้วนะครับมันบีบกินฝั่งนู้นอ่ะ ผมว่าคนน่าจะไปออกันตึมนะ เกมนี้ผมอาจจะเล่นซองยาวนะฮะโอเคเดี๋ยวทิ้งกระสุนก่อนนะกระสุนเก็บมาเยอะมากนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเรามีก่อแล้วนะครับ จากที่เราแบบเปิดตาล่ามาเมื่อกี้นะถือว่าของคุ้มนะเดี๋ยวผมก็จะหาเหรียญเราไปแลก ice wall เอาไว้นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มนิดนึงนะฮะผมจะพยายามแลกกระเป๋าแล้วก็แลก ice wall นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะฟาร์ม full มากๆเลยนะครับแลกกระเป๋า3แล้วก็ ice wall 3ก้อนเลยนะครับขั้นตอนต่อไปครับผมก็จะหาที่แคมป์ครับเพื่อลดโอกาสเจอคนในช่วงต้นเกมนั่นเองฮะมันก็ไม่ต้นเกมหรอกครับมันก็กลางๆเกมแล้วนะลดโอกาสแบบเจอคนครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะในช่วงต้นเกมก่อนเพราะว่าเราจะไปยิงท้ายวงอย่างเดียวนะครับเราจะเน้นอันดับนะครับไม่เน้น kill นะอย่างน้อยก็ให้มันบวกแบบเต็ม 100% นะทุกคนเราไม่ได้เน้น kill นะครับบอกไว้เลยนะฮะถ้าใครอยากขึ้นแดงนะครับพยายามเก็บอันดับก่อนก็ได้นะฮะโอเคครับผมก็จะแคมป์อยู่ตรงนี้นะครับจนถึงวง2ครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าวงนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวง2แล้วนะครับทุกคนฮะเดี๋ยวผมก็จะออกไปฟาร์มเลยแล้วกันนะเหลือแค่ไม่กี่วินะครับวง2ก็จะมาแล้วเนี่ยครับวง2มาแล้วนะครับผมก็จะไปหาฟาร์มนะครับผมก็จะหาเหรียญไปแลก ice wall ครับผมเพราะว่าผมมี ice wall 3ก้อนแล้วนะมันจะแลกได้อีก3ก้อนนะครับเพราะว่าตู้หนึ่งเนี่ยต่อคนเราจะแลกได้ทั้งหมด6ก้อนนะครับดังนั้นถ้ามาแลกได้กี่ก้อนก็ควรจะแลกมานะเพราะว่าเราต้องเอามาใช้เล่นแน่นอนครับในช่วงท้ายวงฮะโอเคเดี๋ยวผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะพยายามหาเก็บยานะครับผมหลังจากที่เราไปแลก ice wall เสร็จนะครับหรือว่าไปแลกปืนเสร็จนะครับหรือว่าฟาร์มนอกวงเสร็จนะครับเราก็ต้องรีบเข้าวง3ด่วนๆนะครับถ้าไม่เข้าตอนนี้เราตายแน่นอนนะขั้นตอนต่อไปครับก่อนที่จะเข้าวงเราจะต้องหารถครับเพื่อลดโอกาสในการเสียเลือดของเราครับแล้วก็เพื่อที่จะเข้าวงทันนั่นเองนะครับทุกคนนะโอเคครับผมก็จะมาหารถที่หอนาฬิกาครับเพราะว่าด่านนี้ผมบอกเลยว่ารถเยอะแน่นอนครับไม่ว่าจะไปทางหอดูดาวหรือว่าจะหอนาฬิกานะก็มีรถแน่นอนนะครับเอ้ยไม่ใช่หอดูดาวดิลงเก็บเครื่องบินนะเหมือนเราจะเจอรถ3ล้อครับผมก็จะขี่รถ3ล้อเลยกันนะเพราะว่าต่อให้เจอรถอะไรมันก็ต้องขี่เลยครับตอนนี้นะครับเพราะว่าต้องเน้นเอาเข้าวงให้ได้ที่สุดก่อนนะครับผมก็จะพยายามขี่ล้อๆเลยกันนะทุกคนนะผมมั่นใจว่าคนน่าจะอยู่ตรงพีคเยอะนะวงที่เราจะไปเล่นเนี่ยคนน่าจะแน่นนะครับ ตุ๊กตุ๊ก3ล้อเมืองไทยมีใครขึ้นไหมครับตอนนี้มีเปล่าโอ้โหด้านหน้าใส่กันยับนะด้านบนนะฮะบนเนินโหตั้งโคโน่ใส่กันด้วยตีนู้นน่าจะตึงถ้าผมจะไปหลอยผมก็หลอยได้นะแต่ผมจะเน้นอันดับนะครับผมจะไม่เน้นคิวนะเพราะว่าทุกคนจะได้รู้นะครับว่าอันดับมันก็บวกเยอะเช่นกันนะฮะโอเค ผมน่าจะหลอยไม่ได้นะโอ้โหนัวเนียจัดเลยหลังเสานะครับเราต้องนิ่งๆก่อนเป็นยอดดีนะครับตอนนี้นะผมก็ทำการแลกโดรนมาแล้วนะผมลืมบอกนะครับถ้าใครเหรียญพอซื้อโดรนได้ก็รีบแลกเลยนะฮะหูและด้านบนใส่กันนัวเนียจนเสร็จครับน่าจะเป็นการไฟกันระหว่างซองยาวนะเมื่อกี้นะ แล้วเหมือนจะซ้ำศพไปหนึ่งทีใช่หรือเปล่าด้านบน น่าจะเกิดการซ้ำศพกันเนี่ยดูจากทรงละ ผมนั่งรอจนวง3บีบนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็จะเปิดโดรนนะครับเพื่อหาที่วิ่งนะครับผมเดี๋ยวเราก็รอวงมันบีบมาก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยวิ่งนะครับ ก็ต้องรอดูโดรนก่อนนะครับว่าจะเจอคนหรือเปล่านะบอกไว้เลยนะครับตอนนี้13คนนะครับคะแนนอันดับเรายังบวกไม่เต็มครับต้องให้เหลือสักประมาณ10คนนะครับมันถึงจะชัวร์นะ โอเคผมจะต้องรีบวิ่งนะครับเพราะว่าฝั่งตรงนี้ไม่มีคนเลยนะ เจอใครได้ก็ต้องใส่อะไรอุ้มเมอร์ตอนนี้บอกเลยแต่จะพยายามนิ่งให้ที่สุดนะครับเพื่อเอาอันดับนะไม่เน้นคิวนะครับ โอเค let's go บอกไว้เลยครับก็ตึงแน่นอนครับ10 คนที่เหลือนี่นะดูจากชื่อที่ผมแบบนั่งแคมมายาวๆนะเขาวิ่งไล่ฆ่ารัวๆเลยนะแต่ละคนนะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ บ้านโรงพยาบาลมีคนหรือเปล่าไม่น่าจะมีหรอกมั้งปึ้งหัวแตกไม่เอานะเพื่อน อย่าทำแบบนี้โอ้โหคนเหลือ10 คนเลยครับตอนนี้คะแนนอันดับระบวกเต็มและด้านบนใส่กันนัวเนียจัดน่าจะเป็นซองควง ผมดักตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอวางกับดักระเบิดก่อนนะทุกคนนะครับเผื่อมีตัวผ่านมานะแต่ไม่น่าจะมีหรอกมั้งนะถ้ามีเขาคงมายิงเราแล้วมั้ง ดูจากทรงนะครับ วงเริ่มบีบแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็จะไปหาที่นั่งใหม่นะครับผมก็จะพยายามไม่ยิงนะผมจะเอาบูย่านะครับบอกเลยนะฮะจะได้เป็นสวยๆหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ นั่งดักต่อไปเรื่อยๆครับด้านบนน่าจะเกิดการใส่กันนะตอนนี้8 คนนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะ ไม่ได้ตึงมากนะครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ถ้าใครไปดันต้นซีซั่นนะเราจะเจอแต่ผู้เล่นเป็นๆนะครับบอกไว้เลยนะครับถ้าลดการหลีกเลี่ยงการปะทะต้นเกมได้ให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับถ้าไม่อยากแรงตกนะ ตอนนี้คนเหลือ7 คนแล้วครับก็ถือว่าเยอะอยู่ โอเคเดี๋ยวผมก็จะนั่งยาวๆนะ นั่งแคมป์ดักยิงคนตรงท้ายนี้ตั้งนานครับไม่มีใครสักคนครับมีแต่ด้านบนใส่กันครับไม่ไหวเลยครับพวกเราต้องไปแจมสักนิดหนึ่งครับผมบอกเลยครับผมไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนเปิดตั้งแต่เด็กครับด้านหน้ามีคนบวกกันนะเปิดไปหนึ่งทีโอ้โหไอวอฟ้าตั้งไอวอทันว่ะด้านบนหนึ่งมีนะครับตรงไอวอขาวนะดูจากโซนครับเหมือนเขาจะชาร์จกันแล้วกลางโคโน่มาก่อนด้านบนเมื่อตอนนี้ไอวอสะบัดดันเข้าไปดันอีกดันอีกเอาแล้วเขาหลบโคโน่ปาดยิงไปแล้วยังไม่โดนกดโคโน่สวนมาแล้วโดนไป1 เม็ดโอ้โหแล้วเขาตั้งไอวอมาแล้วยังไม่โดนนะอูเมอร์ตั้งไอวอไปตรงนี้จุกหลังแล้วโดนหลังกดมาตรงบ้านฟาร์มอยู่แล้วยังไง ผมต้องรีบตั้งไอวอลไปเล่นหลังกำแพงแล้วว่ะไม่งั้นโดนกดแน่นอนนะเดี๋ยวตั้งไอวอลก่อนนะครับตรงบ้านฟาร์มมีนะครับแล้วตรงไอวอลขาวมาดิเพื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองทีไม่ดาวเหลืออีกเม็ดเดียวไม่ไหวแล้วรอดีแม็กเสร็จเข้าไปสะบัดหนึ่งทีปาดซ้ายมาเรียบร้อยแล้วมีหลังเข้าผมแล้วจุกอยู่จุกอยู่แล้วโดนหมอกบีบปิดไอวอลไปหนึ่งทีแล้วต้องจุกมาด้านหลังจุกเข้าโคโน่แป๊บหนึ่งพันยาแป๊บไม่งั้นอุ้มเมอร์แตก เฮ้ยเหมือนจะมีคนมาตรงต้นไม้ผมแล้วผมจะไปทางไหนได้แล้วผมขอเก็บต้นไม้ก่อนมาดิยังไม่โดนโดนวีเดสเปิดหลังมาจุกอยู่จุกอยู่แล้วติดโคโน่ติดโคโน่เรียบร้อยแตกโอ้โห ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับไม่เป็นไรดูเขาบวกกันก่อนตรงนี้ระเบิดเข้าไปทางด้านของ PKO ใครจะได้ที่หนึ่งทุกคนว่าผมน่าจะ PKO หรือเปล่า โอ้โหคนนี้เขามาจากบ้านฟาร์มนะแล้วสะบัดไปและเรียบร้อยครับเจอทางด้านของ ST น้องท้อเก็บไปครับ โอ้โหมันมีแต่คนเล่นเชิงดีอ่ะทุกคนดูดิไม่ไหวเลยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนไต่แรงช่วงต้นซีซั่นนะครับถ้าเพื่อนๆได้ความรู้ยังไงเพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปแดนชำระบาปให้ดูนะครับเพราะว่าผมอัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ขอลงคลิปเกาะสวรรค์ใหม่ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าคนสุ่มเจอเยอะมากนะเราก็จะเอาเกาะสวรรค์ใหม่มาสอนก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นแดนชำระบาปนะทำไมถึงต้องเป็นแดนชำระบาปนะครับฝากกันติดตามให้กันด้วยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย